สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พอดีนึกอะไรขึ้นมาได้ที่มันเป็นเรื่องน่าจะเป็นเรื่องสำคัญทีเดียวล่ะเกี่ยวกับเรื่อง Drive นะครับเสียง Drive หรือเสียงแตกนี่แหละ หลายคนก็ยังเข้าใจ ยังไม่ค่อยจะตรง นักกับคำว่าเสียงแตกที่เรียกว่า distortion กับเสียง Drive นะครับ เสียง distortion เนี่ยก็จะเป็น character ของ distortion นะเข้าใจนะฮะ character ของ distortion กับ character ของ drive ไม่เหมือนกันนะครับ คำว่า drive เนี่ยมันก็จะเป็น character ของเสียงแตกที่ เป็นเสมือน และเป็นเขาเรียกอะไรเอกลักษณ์ของ แอมแต่ละชนิดที่ทำ drive ของมันออกมา วันนี้ผมก็เลยมี distortion ตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นของที่มีชื่อเสียง นะครับแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นโคลนนิ่งมา กับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวจำลองเสียง drive นะครับเพื่อจะได้เข้าใจว่า drive กับ distortion เป็นเสียงแตกที่แตกต่างกันนะครับหลายท่านคิดว่า เสียงจากตู้แอมนั้นคือเสียง distortion แล้วก็ รวมมันทั้งหมดว่ามันคือ distortion จริงๆแล้ว ตู้ที่มี character ของเขาเนี่ยเขาจะเขียนว่า drive นะ เขียนว่า gain เลย บางอันเขียน drive แต่ตู้ส่วนใหญ่ก็เขียนว่า gain นะ gain ก็คือเสียงแตกของภาคขยายที่เป็นเสียงแตกของตู้แอม แล้ว ตู้แอม ทุกชนิดที่มียี่ห้อมันก็คือเสียง drive ของชนิดมัน ที่ทำให้ character ของมันออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้จากกีตาร์เปล่าๆนะฮะนี่ฟังจากตู้แอมเลย นะครับ ปิกอัพตัวล่าง แหลมขึ้นหน่อยตัวบน นะครับ ผมไม่ฟังเสียง distortion ก่อน ว่า distortion มันคือ character แบบไหนแล้วผมจะอธิบายนะครับ เห็นไหม distortion คือเขาจะ distort เลย เวลาใส่ distortion กับตู้แอมชนิดไหน คุณแยกแทบไม่ออกแต่คุณจะฟังออกว่ามันคือเสียง distortion นะครับ ตัวนี้เป็น Dynamic Red Dyna Red Distortion ก็คือสามารถถือลด volume และเป็นเสียง crunch ได้ เสียง crunch นะครับ พอเร่งปุ๊บ นะ คุณลด drive มันลง นะครับ เอาแค่ เป็นเสียง แตกบางๆ แยกไม่ออกเนี่ยคุณไปใส่ตู้แอมตู้ไหน character เสียงมันก็จะเป็นเสียงขับที่เป็นเสียง distortion distort คือรบกวนไปเลย distort ก็คือแบบเบลอๆแตกๆเอาง่ายๆแล้วกันฮะ นะแยกกันไม่ออกอะ เร่งได้สุด เร่ง distortion มันสุด คุณก็จะได้ character distortion แบบนี้หมดแทบจะทุกตู้แอมอยู่ที่ equalizer หรือภาค preamp ที่หน้าตู้ละคุณจะไปปรับมันให้มันเป็นยังไงนะครับ นะครับ เวลาคุณไปใช้งานคุณก็จะได้เสียงแบบนี้ ไม่ว่าจะไปเสียบตู้แอมไหนมันก็จะเป็นภาคขยายของ เสียง character ของ distortion ยี่ห้อนั้นที่คุณไปใช้นะครับมันจะให้ เขาเรียกอะไรกลิ่นอายหรือความเป็นเสียงที่เป็น drive ที่มี character ไม่ได้ มันก็เป็นของมันอย่างนั้นคือเป็น distortion เสียงที่เป็น shift ที่ทำให้เสียงแตกมันออกมาเหมือนกันใกล้ๆเคียงกันหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะลดแหลมเร่งแหลม อ้วนๆ นะครับเร่งแหลมสุด ฮะ เร่งได้ครึ่งเดียว นะครับก็จะได้เสียงอยู่ประมาณนี้นะ ซึ่ง ผิดกับเจ้าตัวนี้ ซึ่งมันจะเรียกว่า Drive นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใน Effect Multi Effect หรือใน Preamp ก้อนหรือในอะไรก็แล้วแต่เวลาคุณจะเลือกเสียงแตกในการเอาไปใช้งานในการโซโล่หรือการเล่นเพลงอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมแนะนำถ้าคุณอยากได้ความโดดเด่นของเสียงกีตาร์ที่ ฟังดูแล้วมันมี character มีกลิ่นอายของตู้แอมแบบนั้นแบบนี้ให้คุณไปเลือกที่ภาค preamp นะครับแล้วก็พยายามที่จะเขาเรียกอะไร ใส่ ตัวช่วยตัวอื่นที่มันเป็นเสียงได้เสียงอะไรต่างค่อยให้น้อยลงแล้วไปใช้ภาคขยายของภาค preamp ซึ่งจริงๆแล้วใน multi effect ในหลายๆตัวนะฮะอย่าง Boss ตัวนี้ เขาก็จะมี preamp มาให้อยู่แล้ว นะแต่ผมเช็คดูแล้วภาค preamp เขาก็ยังไม่สดนะ ทุกตัวนะที่เป็น multi effect เนี่ยภาค preamp ให้มาก็ยังไม่สดเท่าเอฟเฟกที่มันเป็น preamp ก้อนที่ทำออกมานะครับอย่างไอของ Vox อีกตัวนึงก็มีนะฮะผมไม่ฟังเลยนะฮะเสียงมันจะแตกต่างกันมาก นี่ sound แบบ 5150 นะครับ ครับเทียบกับ distortion เร่งได้อีกหน่อยแหลมสุด เห็นไหม distortion เนี่ยเขาจะมีความ dark แล้วไม่มีความโปร่งของ sound ที่เป็น character จากตัวกีตาร์นะครับคุณเอากีตาร์อะไรใส่ไปที่เป็น humbucking ขอให้มันเสียงได้มาตรฐานนะฮะเสียงก็จะออกมาใกล้เคียงกับกีตาร์ก็จะแยกไม่ออกว่าเป็นกีตาร์แบบไหนเสียงดีแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบ <laughs> ไอ้ distortion นี่เท่าไหร่นะพอดีตัวนี้ซื้อต่อเข้ามานะครับในราคาไม่แพงมากก็เอามาไว้ใช้งานบ้างในคราวจำเป็นนะครับ พอดีไปได้ตัวนี้มาแทนเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามี character ของความเป็น drive จากตู้ amp ที่จำลองมาใกล้เคียงทีเดียวต้องชมนะคนทำเขาเนี่ยเขา ทำได้ใกล้เคียงนะฮะเพราะว่ามันมีความโปร่งของเสียง amp ด้วยนะครับ มันไม่ใช่มีเสียง compress มาจาก drive อย่างเดียวจนทำให้ character ของ กีตาร์หรือ character ของความเป็นเสียงจาก drive จากตู้ amp เนี่ยมันถูกบี้จนแยกไม่ออกว่าคืออะไรนะครับต้องชมเขานะเขาเก่งๆเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเก่งมาก ครับ ทำให้กีตาร์ไม่สูญเสีย character ของตัวกีตาร์ มีความโปร่งของเสียง drive ความโปร่งคืออะไรความโปร่งคือมีเสียงที่เป็น natural sound ของมัน ไม่ว่าจาก tone wood หรือจากคอหรือจากสายหรือจากอะไรก็แล้วแต่ที่เราใส่มันเข้าไปจนมันเกิดเป็นเสียง ในเวลาที่เราใช้งานในเวลานั้นนะครับ เช่นสายเบอร์ใหญ่ หรือ สายเบอร์ใหญ่หรือ อะไรก็แล้วแต่ตันตั้ง touching ที่เตี้ยหรือสูงนะฮะมันก็จะมีผลต่อ character เสียงของกีตาร์ที่เราใช้งานในเวลานั้นหมด นะครับเทียบอีกที นี่ขนาดเร่งสุดนะแหลมสุดนะครับ เขาก็จะให้เสียง dark dark นะครับไม่ว่าคุณจะไปใส่ตู้ amp ตู้ไหนเสียงก็จะออกมาอย่างนี้หมด ไม่มีความโปร่งของเสียงอะคูสติกที่ไปจาก body กีตาร์ที่หายไปเลย นะครับเอาละผมทำมาให้ดูไล่ดูอีกตัวทีละตัวนะครับ เนี่ยอย่าง drive แบบ Fender ครับ ก็ไปเร็วๆแล้วกัน นี่ได้แบบ AC 30ถ้าเรามาเทียบจากนี้แล้วพยายามจะปรับไอ้ distortion ตัวนี้ให้มันเหมือนเมื่อกี้ เขาไม่มี character อะไรออกมาเลย นอกจาก character ของเจ้าตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นพวก เสียงแตกอะไรต่างๆที่เป็นก้อนเป็นอะไรเนี่ย เมื่อคุณไป test หรือไปทดสอบแล้วอยากซื้อหามาใช้งาน ให้เช็คดูให้ดีนะครับ เมื่อมันยังคงเสียง character ของตัวกีตาร์อยู่ เขาเรียกมันมีความโปร่งของตัวอะคูสติกของกีตาร์วิ่งส่งสัญญาณออกมาด้วย ไม่ใช่มีแต่เสียง ที่เป็นเอฟเฟกต์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ถูกแปลงสัญญาณออกมาเป็นพวกนี้ล้วนๆนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้เวลาไปใช้งานจริงแล้วมันก็มักจะเจอปัญหาหลายๆอย่าง อย่างเช่นพวกเสียงบี้บ้างละอะไรบ้างละที่มันมีการ compress หรือการอัดสัญญาณจนแบบความโปร่งความเสียง natural ของตัวกีตาร์ไม่ได้ถูกส่งเข้าไปจนแบบมีความ balance ที่ดีนะครับ ให้เห็นชัดเจนนะฮะอ้าวมาดูอีกตัวนึงนะ Two Rock เห็นไหม อีกตัว Marshall ครับ อีกตัวหนึ่ง Fishman เทียบกับเจ้า Distortion อีกตัวหนึ่ง Mesa Boogie เทียบกับเจ้า Distortion อีกตัวหนึ่ง เป็น 5150 เทียบกับเจ้า Distortion ก็จะกี่ละเสียงรบกวนกันเยอะนะครับก็ไม่สมควรที่จะทำนะครับ เขาตัวเดียวก็เอาอยู่เลยนะครับ เป็นการ ใช้เสียงแตกที่เรียกว่าใช้เสียง drive นะครับ drive ที่แม้ว่าจะอยู่ในไหนก็แล้วแต่ในก้อน ที่เป็น preamp simulate cab sim อะไรอย่างนี้เราลองใช้ cab sim นะฮะก็จะกด2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองดู เพราะผมก็จะไม่เคย test ให้ดูสักทีนะครับ เขาก็จะมีความใหญ่ขึ้นมาก็ต้องปรับ sound อีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งจริงก็ให้เสียงที่ไม่ดีสู้อันนี้ไม่ได้นะครับสู้เสียงธรรมดาแล้ววิ่งผ่านตู้แอมไม่ได้นะครับ เทียบกับ distortion เร่งให้สุด เสียงก็จะรบกวนแล้วครับ ไฟน่าจะมีปัญหา เข้าใจนะครับ distortion กับ drive แตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ drive ที่คุณไปซื้อไปหาไปมีไปครอบครองนั้น ไม่ว่าจะเป็น drive ชนิดไหนก็แล้วแต่ที่คุณไปซื้อบอกว่านี่เป็น drive เป็นไอ้นี่ metal drive metalcore อะไรคอนะฮะ พวกนั้นน่ะเป็นเสียงที่เป็น character ของตัวนี้เลย แต่ drive ที่ถูกต้อง ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ถูกต้องหรอก drive ที่เราเรียกกันแล้วก็นิยมเสียงมันน่ะ มันเป็น drive นะครับ drive ที่มาจาก การให้เสียงที่เหมือน ตู้แอมที่เปิดเสียงแตกเปิด gain ของมัน อย่างเช่นตู้ Marshall ตู้ Mesa Boogie ตู้อะไรดังๆนะครับ Laney หรือตู้อะไรที่มีชื่อเสียงนะฮะตู้5150ตู้อะไร นั่นแหละเขาเรียกว่า drive ที่เราควรจะเข้าใจมันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านปรับ sound กีตาร์อยากจะเล่นอยากจะ rhythm อยากจะโซโล่อยากจะอะไร ใน multi-effect นึกถึงเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับ อยู่ๆไปถึงใส่ distortion ใส่ overdrive ใส่อะไร คือคุณก็จะได้เสียงกีตาร์ที่มัน ฟังออกมาแล้วมันก็ดาดๆนะฮะ แต่ถ้าคุณไปนึกถึง Drive ถึงนึกถึง character ของตู้แอมของชนิดแอม คุณไปดูที่ preamp นะครับ แล้วคุณก็จะได้ character เสียงแตกของมันที่ฟังออกมาแล้วเป็นอย่างนั้น multi-effect รุ่นที่ดีๆเนี่ยเขาจะทำมาใกล้เคียงเลยนะครับ อย่างพวกเดี๋ยวนี้ของพวกไม่ว่าจะเป็น Trident ไม่ว่าจะเป็น NUX เป็น NUX เป็น Fema เป็นหลายๆยี่ห้อเป็น Tonex เป็น Cortex เป็นอะไรที่ยี่ห้อดังๆ พวกเนี้ย จำลองแค่ preamp เนี่ยทำค่อนข้างดี เวลาเลือกเสียงแตก คิดถึงตัวนี้ก่อนนะครับ คิดถึง character ของ กีตาร์ไอดอลที่ท่านชอบ สตีฟ ไวเอริกจอห์นสันอะไรเขาใช้เสียงแบบไหน แล้วคุณก็จะได้เสียงแตกที่โดนใจคุณนะครับ ไปลองดูครับ